สวัสดีค่ะ หมอต้าประจำคริสตัลคลินิกมหาสารคามนะคะ วันนี้หมอต้ามีหัตถการที่น่าสนใจมาฝากอีกแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่ใครอื่นค่ะน้องนันนะคะ เรามาดูกันว่าน้องนันมีหลุมสิวแน่นอนแหละ เป็นชนิดใดบ้าง หน้าแก้มนี่จะเป็น ice pick scar นะคะ ก็คือหลุมสิวที่ชนิดปากกว้างฐานแคบนะคะ เหมือนรูปกรวย แล้วก็ boxcar scar นะคะ ขอบนี่ค่อนข้างชัด แล้วก็ตรงจากฐานไปปากหลุมไปฐานหลุมขนาดเท่าๆกันนี่เรียกว่า boxcar scar นะคะ จริงๆส่วนใหญ่เป็น boxcar scar นะคะ ส่วนใหญ่ boxcar scar ที่พวกนี้เกิดจากการแกะหมดเลยนะ แล้วก็ลองยืดดูนะ ถ้ายืดบางอันเราจะเห็นว่าอย่างเช่นอันนี้นะ ลองยืดแล้วมันหายไปแปลว่ามันไม่ได้มีพังผืดนะ บางจุดนะยืดแล้วไม่หายอ่ะ เออ อันนี้ depressed scar นี่ยืดแล้วไม่หาย เนี่ย อันนี้น่าทำ subcision ก็แปลว่ามันมีพังผืดเกาะใต้หลุม อันนี้ก็น่าทำ subcision นะคะ เพื่อทำให้ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำ subcision กันเลย เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ได้ทำ subcision ไปด้วย blood cannula นะคะ ผิวหน้าดูขาวขึ้นแล้วก็ตัวของหลุมสิวเนี่ยดูฟูขึ้นนะคะ ใต้หลุมสิวดูมีความชมพูชมพูนะคะ หน้าใสมากขึ้นแล้วก็เนื้อฟูแล้วก็ดันขึ้นมานะคะ พวกนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระยะเวลาในการสร้างคอลลาเจนต้องใช้เวลาค่ะ หลังทำเราตัดพังผืดออกไปเนี่ยเดี๋ยวร่างกายจะมีการซ่อมแซมอีกทีนึงนะ เดี๋ยวคริสตัลคลินิกจะนำผลงานมาให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ